สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับ หลังเวทีครับพี่น้องนะครับ วันนี้เราทำการแสดงกันที่หนองบัวลำภูครับพี่น้องอำเภอศรีบุญเรื่องนะครับอำเภอศรีบุญเรื่องบ้านบ้านหนองแกนะครับพี่น้องนี่หลังเวทีเฮ้าวันนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ ทุกฝ่ายทุกแผนกเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเวทีนะครับอ่าตอนนี้อยู่หลังเวทีครับพี่น้องหัวแต่มาฮอดจอดรถก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับเวทีเฮ้านะครับแก้วนี่ครับหลังเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้โอ้งานใหญ่นะครับพี่น้องกูนะเดินมากว้างเลยครับ สนามสนามโรงเรียนครับ สนามโรงเรียนเนี่ยหลังเวทีเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปเราไปเบิ่งทั้งหน้าเวทีนะครับหลังเวทีก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ทีมงานหมอลองหมอลำมองกกลางเต็นท์กลางหยังอะไรเบิดละละนะครับเครื่องปั่นไฟอยู่นี่นะครับรถตู้ลำโพงก็จอดนี่แหละเดี๋ยวจะลอยถ่ายคลิปก่อนจังเสียหาหมองจอดดีๆหลังเวทีนะครับไปไปเบิ่งทั้งหน้าเวทีดูบัตรป๊าดโถงานใหญ่อยู่ตัวงานบุญนะครับ งานบักใหญ่เลย อากาศดีพี่น้องครับหนาวดีหนาวดีเย็นดีป๊าดพ่นเขาเจ้ามาปูสาดทาแล้วทั้งนี้นะครับท่านด้านหน้าเวทีนะครับ วันนี้ทีมงานไหนไลฟ์สดเนาะอาจารย์อันอภิรักษ์ชาแนลบ่วันนี้เห็นรถอาจารย์อันจอดอยู่น่าจะแม่นอาจารย์อันอภิรักษ์ชาแนลนะครับวันนี้ทีมงานไลฟ์สดนะครับ บัตรเหมาเหมาสามวันครับยี่แปดยี่เก้าสามสิบนะครับเหมาเหมาสามวันร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนนะครับผมนี่ครับทีมงานกำลังติดตั้งฉากเพิ่มเติม อืมสวยงามมากสวยงามมากวันนี้แล้วแต่เว้นครับวันนี้นะครับแล้วแต่เว้นนะครับป้ายก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับฉากเฉิกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับขณะนี้เวลาประมาณอ่าสี่โมงยี่สิบนะครับสี่โมงแรงยี่สิบนาทีนะครับก็ถือว่าแล้วเบิดแล้วนะครับนี่พี่น้องเพิ่นปูสาดเบิดแล้วว้าโถมาจองสาดเบิดแล้วอีแม่ข่อยเอาทั้งหนาแล้วนะแม่เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีทุกท่านนะครับป้าดปูสาดหนาเวทีแล้วให้นั่งน้ำหน่อยเด้อ <laughs> จ้ามาปูจองไว้แล้วเนาะแม่เนาะอีกจังน้อยรถเพิ่นแล้วมันก็เสียออกเบิดแล้วครับบัดนี้ทางด้านหน้าเวทีเอาลูกสาวมานี่ลูกหมิวมานี่ฮัลโหลหายหน้าหายตาไปหลายงานเพิ่งโผล่มาลูกหมิวคิดถึง คิดถึงสิพ่อมีปลาแดกบองมาให้หนูด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ว่าแม่นพ่อลืมแล้ว
แต่ว่าซีดหลอดนี่ซีดหลอดเก็บไว้นานไม่ได้ก็เลยให้ให้คนอื่นไปก่อน
ว่าเป็นอย่างค่ะ
อืม เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ซีดหลอด
พ่อลอยได้ซาลาเปาหรือยัง
ยังเลย
พ่อยังพ่อลอยยังไม่ได้ซาลาเปานะคะฝากอุดหนุนให้พ่อน้ำแน่ด้วยค่ะ
อ้าว ขอบคุณค่ะไลฟ์สดแล้วไหมลูก
คนละหนึ่งร้อย ใช่ค่ะ
ตอนนี้พ่อหลอยกำลังถ่ายคลิปอยู่
พ่อมืน
อ่า
พ่อมืนว่าสวัสดีอาจารย์ลอย
ผู้ใหญ่บ้านมาท่านมาหอดครับ
โอ้ย
อีแม่เราถามหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่าท่านหอดครับแม่
ไม่ถามหมอลำแล้วจะมันมีแห้งใจเด้
จ้า
อ๋อ
โอ้อีแม่ติดตามคลิปตลอด ขอบพระคุณครับคุณแม่ติดตามทีมงานลูกเต้าเนาะแม่เนาะนะครับ ลูกหมิวมาแล้ววันนี้สวัสดีทุกท่านในไลฟ์สดลูกหมิวด้วยนะครับ เอาไปไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ้ง
สวัสดีพ่อธวัชชัยค่ะ
สวัสดีทุกท่าน
อากาศบ่หนาวครับแมนค่ะ
โอ้ยเย็นดีจ้อยๆอย่าว่าบ่หนาว
ค่ะแต่ว่ามื้อแรงมื้อแรง
มื้อแรงหนาวแท้มื้อแรง เดี๋ยวเดินไปหาพ่อที่รถเด้อเดี๋ยวพ่อเอาอันนี้ให้ปลาแดกบองจากพ่อจิ๊กซอหรือเปล่า เนาะ โอเคลูก ลูกสาวมาได้มานี่ลูกหมิวมาผู้ใดอีกผู้นึงลูกเพียงบ่นั่น โอ้ลูกเพียงถ่ายคลิปคือกันไว้ทั้งผลก็ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ถือว่าเร็วมากนะครับเข้ามาแต่เมื่อคืนเนาะนะครับทีมงาน นะครับ ทั้งนี้ตู้ลำโพงเสียงกลางกำลังสิดึงขึ้นครับทั้งนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับดึงขึ้นแล้วทั้งนี้ อ่าจอ แอล อี ดี เสร็จนะครับไฟเสร็จเรียบร้อยฉากเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผ่ามงผ่าม่านนะครับเดี๋ยวไว้แล้วครับพี่น้องนะครับนะเอามาแรงครับพร้อมจวดจัด สถานที่มันนี่กว้างขวางอาจารย์อันอภิรักษ์ชาแนลไล่สดมานี่โอ้ยเห็นกันแล้วสวัสดีครับอาจารย์ ป๊าดมาแต่ไก่แต่ละงานนี่มาแต่เดชอุดม
มื้อคืนอยู่เดชอุดมครับ
มืออื่นได้ไปน้ำกันอีกเว้นวะนี่
มื้ออื่นบ่ได้ไปครับผมติดงาน
เอา ผู้ใดสิมาไล่มืออื่นมานี่
อยู่หนองคายครับมื้ออื่น้
โอ ครับครับอาจารย์เอาเอาเอาแต่ว่ามือแรงกันจวดคือเก่า นะครับ
ไปไปหาเน็ตก่อนจะอยู่ไสล่ะ
<laughs> มาหอดหาเต้นเฮ็ดอาจารย์ก่อยเอาจัดการอาจารย์ครับผม
มันต้องมีคุณภาพ
ครับ
คนเบิ่งมันสะดุด
ครับครับครับเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบื้องก้อนบัดนี่ นะครับ ระบบไลฟ์สด ภาพเสียงคมชัดนะครับอาจารย์อันอภิรักษ์ชาแนลนะครับวันนี้ปูนาสถานที่ ของเฮาวันนี้นะครับกว้างขวาง อ้าโธ่ เป็นงานฟรีพี่น้องงานฟรีเด้อบ่ได้อ้อมสังกะสีได้ในงานฟรีเลย นะครับงานฟรีๆเลยวันนี้นะครับมาเบิ่งน้ำกันได้หลายๆเบิด ทั่วอำเภอพุ่นละมื้อแลงนะครับโอ้ฝั่งท่านนี่ก็เป็นหนองน้ำห้วยอาบน้ำได้ตัวนี่หนองบักใหญ่เลยทีมงานเฮาอาบน้ำนี่ได้ตัวนี่ พุ่นน่ะ สถานที่หม่องอาบน้ำ ห้องน้ำเปิดมื้อนี้ห้องน้ำเปิดนะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งหม่องจอดรถทั้งปีก่อน สถานที่หม่องอาบน้ำคือสะดวกสบายแท้สถานที่หม่องอาบน้ำมื้อนี้ ทีมงานเฮาสนุกอาบน้ำเลย หม่องอาบน้ำสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหม่องอาบน้ำเขาคือดีแท้ หม่องอาบน้ำไหม
โอ้ก็ได้ปลาบักหลายมื้อเช้าเนี่ย
เต้เขาจะลงหนองปลาติ
เขาเอา
ปาด
ใช่ไม่เขาเอา เนี่ยมาดัก
น้องนี่บ่
น้อง
ปาด
ปาด
อาบได้ตัวสันเฮา เนาะบ่มีหอยขั้นดอก
คนนี้เป็นรักให้สองตัวร้อย
ไป
คนนี้เป็นรักให้สองตัวเพียพัก
ไปลากของเขาเจ้านะ
เออ
ขอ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 
ออกออกคลิปพอดี
เต้โอ้ยมันเป็นลักป่า เอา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 โอเคโอเคครับครับ อืม อ่าทีมงานกัน นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับยัง หน่อยนึงนะครับนั่งลำโพงแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ เสร็จสับพร้อมทำการแสดงเมื่อแรงนะครับ โอ้ทีมจอ ไอ แอล ดี ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องเอา เสียรถมาจอดทั้งปีแล้วข่อย หาหมองจอดรถทั้งปีละ มันจังสิมีหมองจอดหลาย เอาเดี๋ยวไปเอาปลาแดกบอง
ให้น้องนีน่าหนึ่งชุดรวมหนึ่งหกร้อยนะ น้องหมิวขอบคุณค่ะ
ว้าโถมีหอดซาลาเปามาขายพร้อมลูกสาวข่อย
พ่ออุดหนุนหนูไหม
โอ้อยากกินอยู่นั่นแหละบ่มีคนซื้อให้กินบ่เนาะ
พ่อหลอยยังไม่ได้นะคะ ขอบ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพ่อหารถมาจอดก่อน
ค่ะพ่อมึงเดินกวางอยู่ค่ะจอดตามรถไอ้แล้วกูไปได้กันเลยเราเราได้ยินคุณบอก
อ่ะน้ำโมนี่ละ จอดอยู่น้ำโมนี่ละเฮา โอเคครับพี่น้องครับฮอดสถานที่แล้วครับเดี๋ยวจังใดกะอีกจักหน่อยจังสิไล่สดในเบิง
ขอบคุณคุณแม่อุ้มนะคะ ให้น้องนีน่า ชุด
แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาต หาหม่องจอดรถก่อนมาเอาปลาแดกบองมาให้ลูกหมิวก่อน ปลาแดกบองสองกระปุกวันนั้นจงไว้ให้อยู่
คุณค่ะหนูเดินหนูเดินไปเอาน้ำค่ะพ่อ
แต่ว่าสิ้นหลอดนี่ นี่อยู่หลังรถนี่มาลูกมาสนะมา พอดีเลยพอดีเลยพี่รถว่าจอดอยู่พี่มา โอ้มาในสถานที่กว้างขวางแห้งนะครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดเลยครับมาในสถานที่ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทางขั้วทางผีทางขั้วขั้ว ขั้วอยู่นี่ขั้วอยู่นี่
ค่ะไม่ได้ปักมาแล้วแบบบอสปัก
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อน้องมิวไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวปลาแดกบองให้เนาะเอาลูกสาวหลาก่อนก่อน
ขออนุญาตปักมาไล่ไหม
โอ้จอดนี่ก็ได้ดอกรถนี่ข้างเครื่องปั่นไฟนี่ก็ได้ตัวนี้ เอานี่ก็ได้นี่ พอดีเลย จำจำ ปลาแดกบองให้ลูกสาวก่อน นี่สองกระปุกใส่ลาบัตร <laughs> เอาส่งมอบไปเพิ่นก่อน ถ่ายคลิปถ่ายคลิป บ่อันแต่โดดแล้วเอาไว้ให้เพิ่น บ่ทันได้เอาให้จงไว้ให้ได้ในคันสันเบิดก่อนนี่นี่สนอกว่า
แม่กับหนูอยู่วงนี้บอน้องมิวแมนค่ะ
เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคส่วนสิ้นหลอดนี่จังว่ากัน
จ้าเอาน้ำ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอาพ่อให้พ่อกันเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อร้อยค่ะขอบคุณพ่อจิ๊กซอนะคะขอบคุณค่ะ
จากพ่อจิ๊กซอ ครับผม แล้วก็พี่อ่าอะไรพี่พี่ เอส ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ๋อขอบคุณค่ะโอ้ยบอมาโดนปฏิยังคือพ่ออีหลาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
นะครับ แต่ว่าซีดหลอดนี่ซีดหลอดนี่ถุงหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ซีดหลอดถุงหนึ่งมันนั่นบ่อันนี้ก็เลย ให้เข้าเจ้าไปก้อนแล้ว เนื้อแดดเดียว มันหลายมือแล้วแม่ผมก็เลยให้เข้าเจ้าก่อนเดี๋ยวงานหนาจังว่ากันเนาะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาสำเนียงนะครับเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าจวดจ้าด